Get him up, let him get up, let him get up, let him get up. โดยาเกตอน บบ เอฟ
Oh my god, bro.
ขำ
Brand new.
เอาแขนหักโอ้แขน ลาวาบัก ร้านบริการเติม Robux โปรโมชั่นสุดคุ้ม VIP Server rate 5 ขั้นต่ำเพียง 20 บาท และยังมีบริการส่ง game pass rate 5 ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ บริการจำหน่าย ID ไก่ตัน Blox Fruits หากลูกค้ามี rank VIP จะได้รับส่วนลดในการสั่งซื้อ 5% สนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ เอ้ย shop มีอะไรขายบ้างเนี่ย อะไรวะเนี่ย What is this Summer โอ้ skin summer ว่ะท่านผู้ชม อ๋อ skin summer มาขาย โห map ใหญ่มากเลยว่า map ใหม่เนี่ยเฮ้ย โคตรบักเอฟเลยอู้ยกองนี่กอง มีลูกบอลอยู่ ท่าเต้นเหรอ emote ว่ะ โอเคโอเคเท่อยู่อันเนี้ย มันเอาไว้กวนเวลาต่อสู้อ่ะแบบไอ้ยังไงสู้ฉันไม่ได้หรอกแล้วก็เต้นใส่อ่ะ มีท่าให้เต้นเยอะเลยวะท่านอีดีโอทาเลนคืออะไร
今のディオには何ができるの時を止め。
<laughs> เฮ้ยอยู่ดีๆร้องเพลงได้เว้ย อ้าวแล้วขึ้นยังไงวะทีนี้สร้างต้นไม้ให้ฉันที่โก
犠牲の心ではない。
ขอบใจ โอเคเก็บมาคนเยอะพอละ เดี๋ยวลองไป restand ดูนะฮะ เฮ้ยสวัสดีครับผมมาจากโลกอนาคตครับเวทดีพอร์ตไม่สามารถได้มาจากธนูธรรมดานะจ๊ะต้องธนูรีเคียมเท่านั้นนะหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปรับ quest แปลกๆมานะครับโดยที่ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือ quest อะไรนะครับ เฮ้ยอ้าวได้ quest มาใช่ไหมเนี่ยดูจากทรงอ๋อ มีอะไรอยู่ในถ้ำมีอะไรอยู่ในถ้ำ สวัสดีครับเอ๊ทำไม่ได้วะอุ้ยอะไรอ่ะใช่เปล่าวะถ้าจำไม่ผิดต้องใช้ Curse Orb ในการตีบอสไอตัวนี้นะครับ มั้ง โอเคซื้อแล้ว yeah ชี กาเดล โพสไหม โอ้โอ้ โอ้โอเคโอเคต่อยถ้าต่อย ชี้โอเคโอเค ขอตึงๆขอตึงๆขอตึงๆ อ๋อลาเวนเดอร์ ไม่ตึงไม่ตึงไม่ตึง อุ้ย เอ้ยเอ็นมาว่ะท่านผู้ชม มันมี skill ของอัมบ้าผมโคตรอยากได้เลยท่านผู้ชม โยเนียเฮ้ยโยเนียจริงปะเนี่ยมันเป็น skin ของแคสซี่อ่ะตึงนะตึงตึง องุ่นเนี่ยนะถามจริงองุ่นเนี่ยนะ <laughs> ไม่ตึงไม่ตึงสโนไม่ตึงไม่ตึงไม่ตึง เอาเฮ้ยเอามาให้ซ้ำทำไม What the hell เฮ้ย Moon Knight ว่ะท่านผู้ชม skin ของเวททีพอร์ต กาแจ๊ Moon Knight เลยนะ Moon Knight เลยนะถ้าสุ่มได้ก็ได้นะแต่ถ้าซื้อก็ได้เลยนะ เอาไงดีล่ะโลฮะอัมบ้าซื้อตรงนี้ก็ได้เหรอ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านล้านยูคอยเหรอ แอชเชน500,000เหรอ ถ้าซื้อสองอัน ถ้าซื้อสองอันก็คุ้มเลยดิ <laughs> สุ่มต่อสุ่มต่อ สุ่มของต่อ ฮัมบากิลี่แก้วเหรอแบบสาม รูบี้เนี่ยนะถามจริงพี่ชาย เฮ้ยเจ็ดคัตเตอร์เหรอเฮ้ยตึงตึงตึงเทอยู่ก็คือแบบเราตีปุ๊บเนี่ยโอกาสที่มันจะ drop Requiem Arrow ให้เราแค่ 25% เองนะน้อยจัดเลยอะ
お前がたった今目撃そして触れたものは未来のお前自身。
ต้อง stun มันก่อนต้อง stun มันก่อนฮัลโหล เอาหัว
そうだ。
เอ้ยตัวหยุดเวลาอยู่สักทีดิสักทีดิ เออไม่ตายวะ
お前がたった今目撃し
สักทีสักที เอาไม่ drop อุ้ยทำไปเล่นไปพี่ชายโว้ what
無駄だ。無駄だ。逃がすものか。
อุ้ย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  อุ้ยจบแค่นี้ละจอนนี่ เออนึกว่ามองยังไม่มองอู้ต้องเร็วกว่านี้คิริโตะคุง อุ้ยแอบกรูดอ่ะ ตึงตึงอยู่ตึงอยู่ regen ต้องออกละ yeah regen ต้องออกละ yes sir yes sir หมดเลยก็ได้โอ้ กันแพ็คใหญ่ไปเลยน้องรอห่ำอะไรล่ะสามหุ่มหุ่ม แมน เปิดได้สวย อ่ะมาต่อไปเลย quest เรื่อยๆ สุ่มจนกว่าจะหมดนี่แหละ โอ้โห อ๋อ obsidian เนี่ยนะ เราจะสุ่มรัวเกินไปเปล่าวะ โห toothpaste God damn money for this cheese Damn wow you kidding me ยังไม่ได้มี D4C เลย Damn wow what the fuck เป็นไปไม่ได้กูจะได้มึงซ้ำทำไม สวัสดีคุณซิกกี้นะครับสวัสดีครับ โอ้โอเคโอเค epic โพ epic โพ ยิ้มให้เขาสักหน่อย วิธีได้ดาบลองไปดูช่องอื่นครับช่องผมยังไม่ได้สอนครับคนดูนะ mythic legendary อะไรก็ได้ ฮะ What the fuck bro น่าโอ้โหคำ อุ้ย สวยอยู่นะ หมดนะฮะ <laughs> จะบิงแพ็คใหญ่หมดโคตรไวเลยโอ้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้เกี่ยวกับ AUT นะครับอัปเดตนี้ก็ถือว่าเป็นอัปเดตใหญ่เลยทีเดียวนะครับถามว่าผมจะกลับมาเล่นเป็นครั้งเป็นคราวไหมก็แน่นอนนะครับเนี่ยก็ผมยังทำอะไรหลายๆอย่างไม่สำเร็จแถมสิ่งที่ผมอยากได้ก็มีเยอะแยะเลยนะครับนะบางทีผมอาจจะไปหาเทรดเอาก็ได้นะครับโอเคเอาละถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อุ้ยของเกิดบ๊ายบายจ้ะ